สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เซย์ไฮความรวย ราศีไหนได้เวลาโกย คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากโหรชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คือหมอลักษณ์ราชสีห์นะคะ ซึ่งได้มาเผยว่ามีหนึ่งราศีที่ช่วงนี้โกยโชค โกยทรัพย์ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามรับชมช่อง ATube เสมอมาค่ะ หากท่านไหนต้องการให้กำลังใจช่องเพิ่มเติม สามารถร่วมกดปุ่ม Super Thanks ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้ด้วยนะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ โหรฟันธงอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ ได้มาเผยดวงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ มีหนึ่งราศีเดียวเท่านั้นที่ช่วงนี้โกยโชคโกยทรัพย์ พร้อมกับแจกเลขมงคลกันด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งราศีที่ราศีอื่นๆจะต้องมองตามด้วยสายตาที่น่าอิจฉาเลยนะคะ เพราะเป็นราศีที่โกยลูกเดียวค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกุม ชาวราศีกุมหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ ตอนนี้แม้ว่าชาวราศีกุมจะเหนื่อย แต่เหนื่อยแล้วได้โชคได้ทรัพย์นะคะ ดาวพฤหัสบดีจรในเรือนการเงิน เป็นเกษตราธิบดี แปลว่ามั่นคง ประทานโชคลาภความสำเร็จ ดาวศุกร์กำลังจะยกเข้ามา ตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และจะยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ดาวศุกร์ตามที่รู้กันค่ะ เป็นดาวตัวแทนของความสุข ความรัก เงินทอง ทรัพย์สมบัติ โคจรเข้าสู่เรือนการเงินเป็นมหาอุด เด่นที่สุดในรอบปีกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเลขเด่นที่หมอลักษณ์จะให้กับทุกท่านก็คือ ห้าหก หกห้า ศูนย์แปด และ แปดศูนย์ ค่ะ เรียกได้ว่าเลขเหล่านี้นั้นเป็นเลขเด่น เป็นเลขมหามงคลโชค มหามงคลชัยกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ขอให้ชาวราศีกุมทุกคน ตั้งอกตั้งใจไปประกอบกิจ ทำมาหากินกันแบบสุดชีวิต สุดกำลังที่มี ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่าน มีความหวังและมีกำลังใจ ก็จะทำให้เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้น อันเนื่องมาจากดาวให้คุณในช่วงนี้ ส่งเสริมให้ท่านได้รับแต่สิ่งดีๆ กอบโกยทุกช่องทางอย่างง่ายดายเลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีที่ได้เวลาโกยในช่วงนี้แล้วนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ